สาเหตุหลักที่เขมรกับไทยต้องรบกัน 1. แย่งชิงดินแดนและอำนาจ ยุคโบราณ ไทย อาณาจักรสุโขทัย อยุธยา กับเขมร อาณาจักรขอม อังกอร์ เป็นอาณาจักรใหญ่ในภูมิภาคเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างต้องการขยายอาณาเขตและมีอำนาจเหนืออีกฝ่าย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ราวปี 1200 ถึง 1300 อยุธยาเริ่มแผ่ขยายอธิปไตย ทำให้เกิดการชนกับอำนาจของขอมที่เสื่อมถอยลง ไทยยกทัพตีเขมรหลายครั้ง เช่น ในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และรัชกาลพระเจ้าตากสินมหาราช 2. ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ บางช่วงไทยปกครองเขมร กัมพูชาบางยุคตกอยู่ใต้อิทธิพลของไทย เช่น สมัยกรุงธนบุรีและต้นรัตนโกสินทร์ เขมรไม่พอใจที่ถูกควบคุม จึงก่อกบฏ หรือหันไปพึ่งพระเวียดนามแทน ทำให้ไทยกับเวียดนามต้องแย่งชิงอำนาจในเขมรอีก 3. ผลกระทบจากยุคล่าอาณานิคม หรือยุคฝรั่งเข้ามาแทรก ช่วงปลายรัตนโกสินทร์ตอนต้น ฝรั่งเศสยึดครองอินโดจีน หรือลาว เวียดนาม เขมร ไทยต้องเสียดินแดนบางส่วนให้ฝรั่งเศส รวมถึงพื้นที่ชายแดนติดเขมร ทำให้เกิดข้อพิพาทพรมแดนระหว่างไทย กัมพูชา เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน 4. ข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหาร ยุคปัจจุบัน ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ริมผาชายแดนไทย เขมร ปี 1962 ศาลโลก ICJ ตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบยังมีข้อพิพาท เกิดความตึงเครียดและการปะทะตามชายแดนเป็นระยะ เช่น ในปี 2008 ถึง 2011 ทั้งหมดนี้สรุปสั้นๆ ว่า ไทยกับเขมรเคยเป็นอาณาจักรคู่แข่ง แย่งชิงอำนาจและดินแดน ต่อมากลายเป็นปัญหาพรมแดนที่ฝังรากจากยุคอาณานิคม มาจนถึงปัจจุบันที่ยังมีความตึงเครียดในบางพื้นที่